สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการจองคิวใบขับขี่นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Q แต่จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตแล้วนะคะ รวมถึงระบบในการจองคิวที่อัปเดตแล้วสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะเคยไปดูคลิปเดิมนะคะ ก็อาจจะพบว่ามันมีวิธีการจองคิว หรือมันมีขั้นตอนที่เปลี่ยนไปและไม่เหมือนในคลิปนี้นะคะ ส้มแนะนำว่าให้ดูคลิปนี้เพราะว่าเป็นคลิปที่อัปเดตที่สุดแล้วนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ผู้ติดตามสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชัน DLT Smart Q หรือว่ายังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Thaid นะคะ แนะนำว่าให้ไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะ ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่าส้มจะสอนนะคะ การยืนยันตัวตนทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน DLT Smart Q ได้เหมือนเดิม หลายท่านนะคะ เคยต่อใบขับขี่ เคยจองคิว หรือเคยทำเข้ารับบริการต่างๆแล้ว แต่เมื่อมาเข้าในปีนี้พบว่านะคะ มันไม่สามารถที่จะใช้งาน DLT ได้เพราะมันเด้งไปที่ Thaid เลยนะคะ บอกว่าต้องไปยืนยันตัวตนก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะต้องไปทำในส่วนของการพิสูจน์ตัวตนยืนยันตัวตนของเราให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้งานที่แอปพลิเคชัน DLT Smart Q ถึงจะจองคิวใบขับขี่นะคะ แล้วก็ใช้งานแอป DLT ได้ปกติค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน DLT Smart Q ค่ะ แล้วกดเข้าสู่ระบบด้วย Thaid ค่ะ หลังจากนั้นระบบจะเด้งเข้าไปที่หน้าแอป Thaid ให้ท่านใส่รหัสผ่านนะคะ ตามที่ท่านได้ตั้งไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จนะคะ ระบบจะเด้งกลับมาว่าจะยืนยันตัวตนโดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนต่างๆ ให้กดยินยอมนะคะ แล้วใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากการใส่รหัสผ่านครั้งที่สองนี้เราจะเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันของ DLT Smart Q สำหรับการจองคิวใบขับขี่ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนจะยุ่งยากในตอนแรกนะคะ ระบบจะเด้งสองครั้งคือครั้งแรกในแอป Thaid แล้วก็เด้งครั้งที่สองเพื่อเข้าสู่แอป DLT นั่นเองค่ะ แล้วระบบจะให้เราทำการเลือกสำนักงานขนส่งหรือเขตขนส่งที่เราจะเข้ารับบริการ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนส่งที่เราต้องการจะไปนั่งอบรมไปสอบต่างๆนะคะ หรือไปถ่ายบัตรไม่เกี่ยวกับการอบรมออนไลน์นะคะ ฟังให้ดีนะคะ อันนี้จะเป็นสำนักงานขนส่งที่เราจะเดินทางเข้าไปถ่ายรูปถ่ายบัตรนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกประเภทใบขับขี่ เราเลือกไปเลยค่ะว่าเราจะทำใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล รถสาธารณะ หรือจะไปเป็นพวกรถขนส่ง เราก็เลือกไปตามตัวเลือก ซึ่งเราต้องเลือกให้ถูกก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้ แล้วเรามาดูกันค่ะ ส้มจะแยกประเภทนะคะ ถัดไปเราจะพูดถึงกรณีในการขอรับใบขับขี่หรือการทำใบขับขี่ใหม่ครั้งแรก เราจะเรียกว่าการขอรับใบขับขี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ วิธีการเลือกเราจะเลือกคำว่าทำใบอนุญาตขับรถใหม่ค่ะสำหรับคนใหม่เลยเนาะแล้วหลังจากนั้นระบบจะให้เราเลือกรถค่ะ ว่าเราจะทำรถอะไรรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือเราจะทำพร้อมกันทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ก็ได้ท่านไหนเป็นรถสามล้อก็เลือกที่รถสามล้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราเลือกประเภทงานค่ะ ให้ท่านเลือกคำว่าขอรับใบอนุญาตส่วนบุคคลใหม่ค่ะ แล้วระบบจะเด้งมาหาปฏิทินค่ะ ให้เลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตัวเลขสีเขียว เราถึงจะสามารถกดจองได้ค่ะ เราจะกดไปที่ตัวเลขสีเขียวคือวันที่สามารถไปรับบริการได้ หลังจากนั้นพอเรากดวันแล้วเราจะมาเลือกเวลาค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะกดยืนยันการจองคิวค่ะโดยเราจะตรวจเช็คชื่อนะคะ หมายเลขบัตรประชาชน วันและเวลาให้ถูกต้องแล้วก็ประเภทของใบขับขี่ที่เราต้องการจองคิว แล้วให้ทุกท่านนะคะ แคปหน้าจอมือถือไว้มันจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ค่ะ เราจะใช้ในการยืนยันเวลาที่เราไปสำนักงานขนส่งค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นการจองคิวใบขับขี่สำหรับประเภทงานต่อใบขับขี่ต่อใบอนุญาตขับรถนั่นเองค่ะ เบื้องต้นนะคะส้มจะให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การต่อใบขับขี่นั้นท่านสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้เลย walk in หมายความว่าเดินเข้าไปติดต่อที่สำนักงานขนส่งเลยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน หรือว่าท่านจะจองคิวผ่านแอปก่อนก็ได้ ถ้าท่านอยากจะชัวร์เรื่องวันและเวลาก็ได้เหมือนกัน แต่การ walk in นั้นท่านก็อาจจะต้องอบรมออนไลน์ให้เรียบร้อยไปก่อนเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูนะคะขั้นตอนการจองคิวในแอป DLT ในหัวข้อของการต่อใบขับขี่ค่ะ เราจะเลือกตรงประเภทงานบริการเป็นต่อใบอนุญาตขับรถค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกเป็นชนิดของพาหนะที่เราจะไปต่อนะ แต่ถ้าเราต่อทางรถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมกันเราก็กดเลือกทั้งสองอย่างได้ค่ะ ถัดไปในการกรอกข้อมูลก็จะให้กรอกวันหมดอายุนะคะ ถ้าไม่มีให้ติ๊กตรงบัตรหายค่ะ เราจะมาดูในส่วนของการเลือกประเภทงานนะคะ ในส่วนของใบอนุญาตขับรถหรือต่อใบขับขี่นั้น เขาจะให้เราเลือกว่าใบขับขี่ของเราหมดอายุไปแบบไหนนั่นเอง มีตั้งแต่การหมดอายุแบบห้าปี เราไปต่อเป็น ห้า ปี ที่หมดอายุเกิน หนึ่ง ปี แล้วเราจะขออบรมสำนักงาน เราก็เลือกไปเลยว่าอบรมสำนักงาน แต่ถ้าเราอบรมผ่าน e-learning แล้วเราก็เลือกว่าอบรมผ่าน e-learning แล้วค่ะ แล้วก็มีการขอเปลี่ยนนะคะ จาก สอง ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปี หรือถ้าสิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี เราก็เลือกให้ตรงกับวันหมดอายุนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะเลือกวันและเวลานะคะ แล้วก็กดยืนยันการจองคิวเพื่อให้ได้รับคิวสำเร็จค่ะ สิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันก็คือเราจะต้องบันทึกภาพหน้าจอหรือแคปหน้าจอนั่นเอง ในวันและเวลาและก็ คิว อาร์ Code ที่ได้ขึ้นไว้เนี่ยเพื่อยืนยันนะคะว่าเราจองคิวได้แล้ว ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ใช้หรือการแต่งกายนะคะ เวลาไปขนส่ง สามารถกดดูที่แถบสีม่วงรายละเอียดเอกสารที่ต้องเตรียมได้ค่ะ เขาจะบอกแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ บอกว่าเราอะค่ะจองคิวในสาขาไหน หรือขนส่งเขตไหน ซึ่งเขตนั้นเนี่ยเขาจะให้เราทำอย่างไรบ้าง ต้องมาก่อนคิวประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีนะ ถ้าไม่มาแล้วจะถือว่าคิวนั้นก็คือสละสิทธิ์ไปเลย แล้วก็การแต่งกายด้วยบางขนส่งนะคะ ขาสั้นไม่ได้นะคะ รองเท้าแตะไม่ได้ โปรดระมัดระวังกันค่ะ หลังจากนี้นะคะเราจะมาดูคิวที่เราจองไว้ว่า เอ๊ะ เราจองไว้แล้วมันอยู่ตรงไหนกันนะ เผื่อเมื่อสักครู่ใครลืมแคปไว้ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดคิวที่จองไว้ได้ค่ะ เราเข้าไปที่คิวของฉันตรงลูกศรสีแดงนะคะ มันจะอยู่ในช่องรอดำเนินการ สามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะยกเลิกคิวแล้วไปจองวันใหม่นะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ค่ะ ที่ลูกศรชี้ตรงเครื่องหมายที่เป็นรูปถังขยะค่ะ แล้วคิวที่เรายกเลิกไปแล้วนะคะ กดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเข้ามาอยู่ตรงคำว่าคิวที่ยกเลิกค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดว่าเราจองไปแล้วแล้วเราก็ยกเลิกคิวไปแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในการจองคิวในผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Q สามารถทำได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อวันค่ะ คลิปนี้นะคะ ส้มก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการจองคิวใบขับขี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อยู่นะคะ ในงานประเภทใบขับขี่หรือใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ